สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip ทุกท่าน วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ พีเคเผยแล้ว หลังจากทัวร์ลงไม่หยุด ฟ้องโยเกิร์ตจริงไหม จับตาหลังจากมีข่าวออกมาว่า ดีเจ พีเค เตรียมจะฟ้องโยเกิร์ตณัฐชา หลังจากมีเรื่องราวออกมาอย่างมากมายนะคะ ต่อมา พีเคก็ได้มาตอบว่าผมไม่รู้เรื่อง เป็นเรื่องคุณแม่ผม คุณแม่จะฟ้องแทนเหรอ ไม่รู้เหมือนกันครับเอาเป็นว่ายังไม่ขอตอบเรื่องนี้ เพราะว่าพี่ยังไม่รู้เรื่องเลย และไม่รู้ว่าข่าวมันหลุดออกไปได้อย่างไร ที่มีข่าวออกมาเพราะเห็นมิเรียม แฟนของ พีเค เป็นคนเอาข้อมูลการเงินมาโพสต์ ซึ่ง พีเค ก็ได้ตอบว่าผมขอกลับไปดูก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้หลังจากที่มีข่าวออกมาทำให้เกิดทัวร์ลงอย่างมากมาย พีเค ก็ได้ตอบว่ามันช้าไปหมดแล้วครับ แต่ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ ส่วนมิเรียมเขาก็ส่งกำลังใจให้ตลอด